สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ สถิติหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์นะคะ วันศุกร์แอดเน้นและย้ำนะคะ ว่าทุกแนวทางที่ลงไปใช้สตินะคะ พิจารณาวิเคราะห์กลั่นกรองข้อมูลนะคะ สูตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์ ไม่มีใครรู้ค่ะว่าหวยจะออกอะไร ว่ากันไปตามสูตร สูตรให้แบบไหน แอดให้แบบนั้น หวยจะออกอะไรอยู่ที่นู่นค่ะ สปป.ลาวนะคะ แอดไม่รู้หรอกค่ะ หวยจะออกอะไรนะคะ ดูทุกคลิป ดูทุกคลิป ดูเขาพูดอะไร เน้นอะไร ย้ำอะไรนะคะ สถิติมาแบบไหน สถิติมีให้ดูค่ะ เป็นข้อมูลที่ดีนะคะ อยู่ที่เราจะรับรู้รับฟังไหมนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ เวลาสูตรเข้ามันก็เข้าค่ะ เวลาสูตรหลุดมันก็หลุดนะคะ ทุกคน มันเป็นเพียงแค่สูตรคำนวณนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ใช้สติเยอะๆ ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอก ไม่มีความเสี่ยงนะคะ เวลาเราได้นะคะ เวลาเราได้แอดก็ไม่ได้อะไรด้วยนะคะ เวลาเราได้นะคะ เพราะว่าแอดก็เน้นและย้ำนะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่นำเสนอนี่คือแนวทางฟรีนะคะ ทุกคน ฟรี เพราะว่าแอดเป็นคนลงทุนเองทุกอย่างนะคะ สมุดปากกานู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ เหนื่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย เหนื่อยนะคะ เออ ทำสูตรออกมา คิดสูตรออกมากว่าจะได้แต่แต่กว่าจะได้แต่ละสูตรแต่ละคลิป เออ แอดก็มีความใส่ใจของแอดนะคะ อยู่ที่ทุกคนนะคะ จะรับฟังรับ จะรับเอาข้อมูลน่ะ จะ จะเอาขนาดไหนนะคะ จะเอาไปพินิจ เอาไปวิเคราะห์ไหมนะคะ แอดก็ไม่รู้ค่ะว่าหวยจะออกอะไรเนาะ ขนาดตัวแอดเองก็ยังโดนนะคะ ทุกคน สูตรก็ยังเพียงเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณนะคะ ตอนได้ ตอนได้นี่ บอกแอดไหมว่าสันไม่ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีขอบคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ บางทีบางท่านนะคะ แต่ เอฟ ซี หลายๆท่านก็น่ารักนะคะ แม่ๆหลายๆคนเนาะ ป้าๆลุงๆนะคะ แอดก็ไม่รู้นะคะ ว่าหวยจะออกอะไร ตัวที่มันเข้าก็ไม่เล่นกันนะคะ ใครจะไปรู้ล่ะคะ ตัวเด่นเขาก็มี ตัวเจาะเขาก็มีนะคะ เออ ตัวเจาะก็รู้อยู่ว่ามันเจาะยากนะคะ ทุกคนรู้อยู่ว่ามันเจาะยาก เอ้า เราก็จัดตัวเด่นซะตัวไหนเด่นเข้าดีนะคะ อ้าว เราในเมื่อเราจัดไปแล้วนะคะ ความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เราต้องยอมรับผลที่ตามมานะคะ ต้องฉลาดเล่นนะคะ ต้องฉลาดเล่น ฉลาดเลือกนะคะ ไม่ใช่มาโทษคนทำสูตรให้ เพราะว่าแอดว่าไปตามสูตรการคำนวณนะคะ ทุกคน เน้นและย้ำว่าแนวทางที่แบ่งปันนี่แนวทางฟรีนะคะ แนวทางฟรี สมุดปากกานะคะ ไม่มีใครมาออกด้วยกับแอดนะคะ แต่ก็มี เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะหลายๆท่านเลยนะคะ ในช่อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ สนับสนุนมานะคะ แต่คนที่ไม่สนับสนุนนี่บางทีก็ โอ้ย นั่นแหละค่ะ เออ พอหลุดปุ๊บโอ้ยตอนได้นี่เงียบกริบเลยนะคะ ตอนได้เงียบกริบเลยนะคะ ขอบคุณก็ไม่มีอุ้ยพอตอนเสียนี่พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ ว่าแต่คนให้สูตร ว่าแต่คนทำสูตรให้คำนวณให้นะคะ โอ้ยตัวเองก็ดูฟรีนะคะ ก็ไปพินิจพิจารณาก็วิเคราะห์เอานะคะ น้ำใจนะคะ แบ่งปันกันทุกคน แอดมาแบ่งปันทุกคน ทุกคนก็ต้องแบ่งปันน้ำใจกับแอดด้วยนะคะ ต้องทำความเข้าใจนะคะ ต้องใจกว้างๆนะคะ ไม่ใช่นึกจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์นะคะ เขาทำสูตรให้บางทีนะคะ ทุกคนมองผ่านค่ะ แอดมองผ่านหมดนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ช่องแอดน่ารักนะคะ แต่มีบางท่านนะคะ ที่โอ้กะเข้ามาด่าอย่างเดียวเลยนะคะ แอดก็ไม่ค่อยสนใจหรอกค่ะ แต่บางทีก็โอ้อยากตอบโต้บ้างนะคะ <laughs> บางทีก็อยากตอบโต้บ้าง โอ้ถ้ารู้แอดรู้ว่าหวยจะออกอะไรก็จัดแล้วนะคะไอ้สูตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดวงที่เราจะเลือกสูตรนะคะ อยู่ที่ดวงทุกคนนะคะ ทุกคนจะไปยังไงอะไรยังไง เอาข้อมูลไปพินิจพิจารณาหรือยัง เพราะว่าแอดก็ ให้เต็มที่นะคะ ข้อมูลที่แอดมีนะคะ ตัวไหนที่แอดคิดว่าจะมานะคะ นี่ อันนี้ก็วิเคราะห์ให้นะคะ แล้วเน้นและย้ำด้วยว่าห้ามทิ้งตัวเก่านะคะ แอดก็ไม่รู้ทุกคนไปยังไงอะไรยังไงนะคะ สถิติมันมาแบบนี้ดูสถิติหรือยังอ่ายังไม่ดูนะคะ เลขอะไรบ้างเราเอามาชนเสียอะไรที่มันเดินดี อันนี้มันก็เดินดีนะคะ แต่โอกาสมันมีหลุดไหมมันก็หลุดค่ะทุกคน มันก็หลุดนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเพียงสูตรการคำนวณ เน้นและย้ำนะคะ เน้นและย้ำ โอ้ขนาดเทวดาขอเทวดายังให้บ่เขาสามตัวตรงเนาะ นับภาษาอะไรกับแอดคนธรรมดานะคะ แอดก็ว่าไปตามสูตรนะคะ โอ้ยใครไม่อยากให้สูตรตัวเองเข้านะคะ เวลาสูตรเข้านะคะ เออ ก็แสดงความดีใจก็นู่นนี่นั่นนะคะ เวลาสูตรหลุดต้องยอมรับนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองไปสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ เพราะว่าตัวที่มันเข้าหลายๆท่านก็โอ้ยเก่งกันค่ะ เก่งกันนะคะ นี่ดูหลายๆท่านก็วิเคราะห์พิจารณาวิเคราะห์ค่ะ ต้องวิเคราะห์นะคะ ไม่ใช่ใส่อย่างเดียวเลยนะคะ กะเอาอย่างเดียวไม่เสียเลย โอ้ยเดี๋ยวแต่เจ้าดอกเท่านั้น จริงๆนะคะ แอดเน้นและย้ำนะคะ ทุกคน เน้นและย้ำนะคะ ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแอดไม่รู้หวยจะออกอะไร เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันค่ะ วิเคราะห์เยอะๆนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนเราวิเคราะห์คำนวณเยอะๆนะคะ ถ้าวิเคราะห์เยอะแล้วมันหลุดแล้วเราต้องยอมรับนะคะ ในโชคชะตาที่เราเป็นนะคะ โอ้ไม่ใช่มาใส่แอดใหญ่เลยนะคะ แอดไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ โอ้บางท่านก็บอกว่าแอดนู้นนั่นแอดนี้นี้แม่นนะคะ เอ้า สูตรเพิ่นดีสูตรเพิ่นแม่นเพิ่นเก่งก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ถูกก็ดีใจด้วยนะคะ เอ้าของแอดหลุดแอดก็บอกว่าหลุดก็ยอมรับนะคะ เออ แต่ว่า เอาต้องมาว่ากันด้วยเหรอคะ บางทีสูตรมันก็หลุดนะคะ สูตรมันหลุดอะแม่ เอ้าเวลาเข้าขอบคุณสิคะ มาขอบคุณไหมไม่มีนะคะ โอ้ย นี่แหละค่ะเขาถึงเลิกทำ YouTube กันเยอะนะคะ หลายๆทางหลายๆอาจารย์นะคะเขาก็เลิกมาแบ่งปันน้ำใจนะคะเลิกแบ่งปันน้ำใจเลิกให้ข้อมูลนะคะเขาก็ซื้อคนเดียวได้ก็ได้เสียก็เสียจบนะคะ ไม่ต้องมาโทษคนให้แนวทางนะคะแอดก็เชื่อว่านะคะแอดหลายๆงวดนะคะแอดก็เชื่อว่าถ้า แอดก็เชื่อนะคะว่าหลายๆงวดหลายๆแนวทางที่เอามาแบ่งปันนี่ก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะเข้ามากกว่าหลุดแล้วก็เป็นแนวทางที่แอดนำเสนอนี่ถ้าวิเคราะห์ดีๆนะคะไปตามคนที่เข้าดีๆหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะเข้าแน่นอนค่ะเข้าแน่นอนนะคะ หลายๆท่านก็มาวิเคราะห์จากสูตรแอดนี่แหละค่ะ ถึงจะปังจะหมานจะเฮงกันนะคะก็ต้องคิดไปด้วยนะคะโอ้บ่แม่นเฮาสิใส่อย่างเดียวเด้ก็ยังว่าทำไปตามสูตรนะคะทำไปตามสูตร ดมยาก่อน เอ้าถ้ามีคำพูดคำไหนนะคะไม่สุภาพวาจาล่วงเกินอะไรก็ขออภัยนะคะเออถ้าหยุดถ้าหายไปนี่ก็ เป็นเพราะอะไรนะคะเป็นเพราะแอด บางทีมันก็เนาะ ไปสื่อผู้เดียวอีหลีละค่ะ ไม่เอาสถิติเอาข้อมูลทุกอย่างมาแบ่งปันจริงๆค่ะ จริงๆนะคะ โอ้อันนี้แอดก็แบ่งปัน แบ่งปันก็แบ่งปันฟรีนะคะแบ่งปันฟรีนะคะโอ้ยค่า YouTube สอง สองปีค่อยเพิ่งได้ สามพัน นะคะโดนด่าเยอะกว่าอีกนะคะโดนด่าเยอะมากนะคะแล้วก็แบบโอ้แอดว่ามันเสียสุขภาพจิตนะคะบางทีไม่คุ้มค่ะไอ้ สามพัน นี่โอ้ยวันเดียวก็ได้แล้วค่ะ วันเดียวก็ได้แล้วเนาะจากที่เราปังๆกันนะคะทุกคนเอาจริงๆนะเออไม่ต้องมานั่งเหนื่อยอัดคลิปนะคะเหนื่อยโอ้ต้องมาเขียนให้ทุกคนให้ทุกคนดูอธิบายให้ทุกคนดูนะคะ เอาดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะไม่ถูกใจตรงไหนนะคะอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะติชมนะติชมได้นะคะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยเลขตั้งครึ่งหนึ่งยังไม่ถูกเลยโอ้ยให้เลขเป็นร้อยมึงไม่ถูกได้ยังไงโอ้ยบางทีคำพูดคำจานะคะ โอ้ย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  เอ้ามาดูศูนย์หวยของเรานะคะมีศูนย์แน่ๆค่ะมีศูนย์แน่ๆวันศุกร์นี่ศูนย์แน่ๆนะคะ ศูนย์แน่ๆค่ะเออบางทีแอดก็อาจจะมีแนวทางหลายๆแนวทางที่หายไปนะคะอันไหนแม่นๆนี่จะไม่ลงแล้วค่ะเอออันไหนแม่นๆนี่จะไม่ลงแล้ว เลิกลงแนวทางก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะปวดประสาทซื้อเองดีกว่า โอ้ยอัดคลิปจมไปจังสันละค่ะเอามาดูนะคะทุกคน ก็ดูตามสถิตินี่นะคะมันก็มาตามเดิมเลยนะคะออกตามเดิมเลยเอามาดูสถิติวันศุกร์กันนะคะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ เน้นนะคะ ชอบก็จัด ชอบก็ดู ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ชอบคลิปไหนดูคลิปนั้นเอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์นะคะ ไม่ชอบคำพูดไหนก็ขออภัยนะคะ คนเรามันมีอารมณ์กันทุกคนนะคะ มีอารมณ์กันทุกคน เราก็ต้องทำความเข้าใจใจเย็นๆนะคะ ทุกคนใจเย็นๆบอกเจ้าของนี่แหละค่ะ ใจเย็นๆ เออ เพราะว่าถ้าแอดไม่แบ่งปันแนวทางทั้งช่องมานี่ พังนะคะ ทุกคน พังนะคะ ผู้เจ้าเจอ เอฟ ซี ข่อยลุ่มเด้ เออ เออ โอ้ยแค่คิดคำนวณสูตรให้นี่ก็ โอ้ใช้สมองหัวงอกเต็มไปหมดเลยนะคะ อะไรก็ไม่ได้นะคะ โอ้ย วันหนึ่งจะได้ถึง สามสิบห้า บาท ไม่อัดคลิปนี่เยสิว่าเด้อ เยสิว่าได้เงินดันจาก YouTube เด้อ โอ้เขาไม่ได้ให้ง่ายขนาดนั้นเลยค่ะ ยอดวิวต้องเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นนู่นนู่นค่ะ ตัวก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามนะคะ ติดตามเราต้องทำใจด้วยนะคะ ตัวเลขมีเป็นร้อยเป็นพันตัวไม่มีใครรู้หวยจะออกอะไรนะคะ ตอนเข้านะให้ขอบคุณนะคะ ตอนหลุดนั่นเออด่ามาโลดสั่นเออ แต่ว่าถ้าตอนเข้านี่ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคะ แต่ตอนหลุดมาด่านี่เจอแอดนะคะ เจอแอดแน่นะคะ เออจริงๆนะคะ ทุกคนใครที่ซุ่มอยู่ก็ตามนะคะ เออแต่ เอฟ ซี ก็น่ารักทุกท่านนั่นแหละค่ะ แต่ก็จะมีบางท่านนะคะ แอดนี่เดี๋ยวแอดก็จะไล่บล็อกแล้วนะคะ ไล่บล็อกจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ ใครที่พูดไม่สุภาพอะไรนะคะ ติชมติชมได้นะคะ ก็ค่อยๆดูไปเนาะ สูตรหวยนู่นนี่นั่นนะคะ อาจารย์ไหนแม่นก็จัดอาจารย์นั้นค่ะ ได้อาจารย์ไหนก็จัดอาจารย์นั้น อาจารย์ไหนแม่นก็จัดอาจารย์นั้นค่ะ เพราะว่าแอดก็คำนวณให้ทุกคนดูนะคะ คำนวณให้ทุกคนดูเอาไปพินิจพิจารณา โอ้ยตอนค่อยซื้อทำไมมันหลุด อ้าวสิไปหูบ่ เอ้าดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอดก็ยังเน้นและย้ำดูข้อมูลค่ะ วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แอดไม่รู้หวยจะออกอะไรนะคะ ไม่ใช่อยากถูกอย่างเดียวนะคะ ซื้อไปแล้วต้องยอมรับความเสี่ยงนะคะ ทุกคนยอมรับความเสี่ยงนะคะ เฮ้ย แบ่งปันฟรีก็ได้เนาะ แอดก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ก็วิเคราะห์กันดู วิเคราะห์กันดูเนี่ยค่ะ นี่สถิติวันศุกร์นะคะ ผลหวยออกงวดล่าสุดนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า นะคะ โอ้ย วันศุกร์มีศูนย์แน่ๆค่ะ วันศุกร์มีศูนย์มาแน่ๆค่ะ จังไดก็ศูนย์แอดศูนย์ค่ะค่ะ โอ้ย ตอนเข้านี่ไม่ไม่อะไรเลยนะคะ ขอบคุณยังไม่มีนี่ โอ้ย แอดโมโหจริงๆนะคะ แต่พอเวลาหลุดนี่มาทั้งคำไม่สุภาพ Google นี่บล็อกไปแล้วค่ะ เออ แอดบล็อกแล้วนะคะ นี่ก็จะไปไล่บล็อกอีกนะคะ บล็อกเลยค่ะ บล็อกบ่เป็นก็สิบล็อก เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหัดบล็อกแล้วนะคะ เออ นี่ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เก็บสถิติให้ก็ดูเอาค่ะ บวิเคราะห์ให้แล้ว เอาดูเอานะคะ อันนี้สถิติวันศุกร์สำหรับคลิปนี้นะคะ ศูนย์ค่ะ ศูนย์อีหลี คลิปนี้ศูนย์ล้วนๆเลยนะคะ อุ้ยวันศุกร์มีศูนย์แน่ๆข่อยว่าโอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวหวยสิบ่เข้าว่าซั่นมันเป็นจังสี่ล่ะค่ะเป็นจังสี่โอ้ยหนึ่งในร้อยนะคะหนึ่งในร้อยที่ทำให้เราอารมณ์เสียบางทีเราก็ไม่สนใจมองผ่านนะคะ เอฟ ซี น่ารักก็เยอะนะคะแม่ๆป้าๆทุกท่านนะคะมันเป็นเพียงการคำนวณทุกคนทำใจนะคะทำใจเพียงการคำนวณนะคะ จริงๆนะคะอยู่ที่ดวงเรานะคะมีได้บ้างหลุดบ้างเสียบ้างนะคะ บางท่านก็ไปตัวเด่นบางท่านก็ไปตัวเจาะนะคะ โอ้หวยร้อยตุร้อยตัวเจาะเหลือแค่สิบคู่บางท่านก็ว่าเยอะนะคะ เอาบัตรเจ้าของพันคิดบ่ได้อะ ตัวเองยังพึ่งคนอื่นนะคะตัวเองยังพึ่งคนอื่นพึ่งดวงคนอื่นพึ่งสถิติคนอื่นพึ่งการคำนวณของคนอื่นนะคะเราก็มีแต่ต้องขอบคุณเขานะคะต้องขอบคุณเท่านั้นนะคะไม่ใช่มาด่ามาว่านะคะโอ้ยถ้าหวยออกอะไรก็รู้ว่าหวยออกอะไรก็จัดเต็มไปแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะศูนย์ค่ะค่ะอัดโหลดศูนย์นี่วันศุกร์นี่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ